คุณมีสิทธิ์อะไรยังไงคุณจะไม่ได้ให้ดูอะไรเลยผมถ่ายแล้ว
หนูยังไม่ได้ให้ดูก็คือออกไปก่อนนะหนูจะไปคุยข้างนอก
ก็น้องออกมาดิ
ค่ะหนูขอไม่หนูขอดูบัตรก่อนค่ะพี่
ก็น้องออกมาดิ
หนูขอดูบัตรก่อนนะแล้วก็
น้องออกมาดิครับ
ตำรวจก็คือใครหนูเข้าใจอยู่ว่าลิขสิทธิ์หนูไม่ได้มีอะไรที่เกินลิขสิทธิ์เลยหนูยังไม่อนุญาตให้เข้ามา
ไม่เกินไม่เป็นไรยังไงก็ให้ดูให้ออกไปคุยด้วย
ให้ดูออกมาดิน้อง
พี่ก็ยื่นบัตรก่อนสิไหนบัตรที่จะมาตรวจร้านหนูอ่ะ
น้องออกมาดิน้องออกมาดิน้องออกมาดิครับ
ที่จะมาตรวจร้านอ่ะ
น้องออกมาดิน้องยังไม่ได้ออกมาเลยตายแล้ว
ปิดตานะน้องให้หลัง
ขออนุญาตเหมือนกันนะเพราะว่าหนูก็เป็นร้านแค่ร้านบ้านนอกเอง ถ้ามาตรวจหรือว่ามาดูอะไรยังไงอ่ะขอให้แสดงบัตรให้หนูรู้ก่อน หนูรู้ตำรวจคนนั้นหนูก็รู้จักอยู่แต่ว่าก็ขอดูบัตรก่อนได้ไหมคะ
น้องเข้ามาดิน้องไม่ได้นอกข้อกันเดียวหรอกมาน้องดิแล้วดูดิจะมากเรื่องออกมาออกมา
หนูขอ ดูบัตรก่อนค่ะ
ออกมาน้องออกมาออกมา
ไม่ใช่หนูขออนุญาตดูบัตรพวกพี่ก่อนหนูเข้าใจอยู่ว่าพวกพี่มาจากไหน
ออกมา
มาเชิญฮะ
เชิญครับวางกล้องวางกล้องครับ
ไม่ใช่ค่ะหนูขออนุญาตดูบัตรก่อน
เดี๋ยว อันนี้นะนี่นะพี่เองนะ
ค่ะ ไหนหนูขอดูหน่อยแล้วอันนี้ทำไมเป็นสำเนาล่ะคะตัวจริงอยู่ไหนเอ่ย
ตัวจริงอยู่โรงพักนะ
ทำไมไม่เอามาล่ะคะ
เพราะว่าตัวจริงนี่โรงพักก็ต้องให้เขียนให้คนอื่นด้วยไงน้อง
เดี๋ยวนะคะ
โรงพักต้องเขียนให้คนอื่น
หนูเข้าใจอยู่เพราะว่าหนูก็ทำถูกต้องทุกอย่างหนูมีใบอนุญาตถูกต้องแล้วหนูเป็นเกณฑ์แค่เกมออนไลน์เฉยๆไม่มีให้เด็กมาจุ๊บมาจับอะไรไม่มีเลยค่ะ
ถ้าไม่มีก็ผมก็แค่สุ่มตรวจเฉยๆนะครับ
จะตรวจยังไงคะเดี๋ยวนะคะ
ครับผมมาจากงานสวนปาล์มพี่
ไม่หนูขออนุญาตเปลี่ยน
ขอรับสิน
ไม่จะเอาบัตรอย่างนี้ไม่ได้ไหนบัตรไอเนี่ย
จะเอาบัตรอะไรคุณจะเอาบัตรอะไรอ่ะ
บัตรใบที่จะตรวจนะคะ
คุณนี่กับใบนี้จะตรวจคุณไม่ได้ดูเลยคุณจะถือกล้องอย่างเดียว
เนาะออกไปก่อนปิดร้านแล้ว
ไม่ต้องออกครับไม่ปิด
ออกไปแล้วไม่ใช่
ได้
ไม่นี่ทำไมมาเยอะอุ้ยน่ากลัวมากเลยหนูก็ตกใจนะเนี่ยออกไปก่อนเดี๋ยวหนูจะเอาน้ำมาท่าอะไรให้รับประทานให้ดื่มกัน ออกไปก่อนลูกเพราะว่างงมากเลยเนี่ยมาแบบโหน่ากลัวมากเลยพวกพี่มาแต่ละคนนะ
ไม่มันมาตรวจทุกร้านครับ
หนูเข้าใจอยู่มาตรวจทุกร้านแล้วใบอนุญาตอ่ะแล้วลิขสิทธิ์อ่ะใครเป็นลิขสิทธิ์ชื่ออะไร
ผมเนี่ยฮะเป็นลิขสิทธิ์นะ
ของอันไหนพี่เป็นของอันไหน
ของแกรมมี่ฮะมีเพลงไหมในชื่อ
ของแกรมมี่พี่ชื่ออะไรของแกรมมี่นี่หนูขอดูบัตรพี่ด้วย
นี่ นะ
บัตรแกรมมี่อ่ะ
อันนี้ดูสื่อมอบอำนาจเนาะ
มาบัตรหน้าก็ช่างบัตรพี่ชื่ออะไรแล้วพี่ชื่ออะไร
ไม่ใช่ดูสื่อมอบอำนาจเนาะดูตามสื่อ
ใช่หนูเข้าใจอยู่ที่มาตรวจนะร้านหนูก็ไม่มีอะไรหรอก
โอเคไม่มีให้ตรวจเนาะ
ค่ะไม่มีอะไรเลย
ให้ตรวจหน่อยเนาะเดี๋ยวดูเครื่องควบคุมหน่อย
ค่ะ ไม่ หนู
เดี๋ยวดูเครื่องควบคุม
ไม่ได้ค่ะ
อ๋อได้ฮะ
ไม่ได้ค่ะพี่อย่าละเมิดสิทธิ์ของหนู
ไม่เป็นไร
พี่จะมาตรวจอะไรของหนู
ก็ผมให้ดูแล้วไง
หนูไม่
ไม่ผมให้ดูแล้ว
หนูยังไม่อนุญาตให้พวกพี่ตรวจเลย
เดี๋ยวขออนุญาตหน่อยนะ
พี่ ไม่เอาอย่างนี้นะคะหนูไม่ให้ทำอย่างนี้นะคะพี่คะหนูขอร้องหนูเป็นไม่หนูเป็นผู้หญิงนะหนูขอ
ไม่ใช่เราเนี่ยถ่ายจังแล้วเดี๋ยวก็ไปลง YouTube จัง
น้องมีอะไรจะไม่ให้ตรวจ
โทษพวกพี่ ไม่ใช่หนูขอดู
เอาอย่าง
เอกสาร
อะไร
นี้อย่าง
หนู
อะจะดู
นี้อย่างนี้
ให้
อะไรคุณจะดู
อย่างนี้
ก่อน
อะไร
เนี่ย
คุณจะดูอะไร
ไม่ใช่
ฟังก่อนดิเรายืนอย่างเงี้ยนะแล้วผมตรวจปั๊บไม่มีคือจบเลย
ค่ะ
ไม่มีก็จบ
ไม่ใช่เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวหนูขอไอ้นี่ก่อน
หนูอะไรอ่ะหนูอะไร
หนูขอโทรถามเพื่อนหนูก่อน
อ่ะถามเลย
ดู
คุณได้ให้ตรวจไม่ตรวจคุณมีอะไรอ่ะคุณมีเสือละพกไหม
ไม่ พวกพี่ทำไมพูดไอ้นี่จังหนูเป็นแค่ผู้หญิงคนเดียวหนูจะให้ตรวจอยู่แต่ขอให้หนูคุยกับเพื่อนหนูก่อนได้ไหมหนูไม่เคยมาเจอ
นี่คุณบอกให้ตรวจไม่ตรวจอย่างเดียว
ติดต่อพี่ติดต่อติดต่อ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 
เหตุการณ์อย่างนี้เลย ใช่พวกคุณอ่ะรู้ว่าพวกคุณมาตรวจจริงแต่อย่าทำตัวน่ากลัวสิคะ
ไม่แล้วเราพูดตัวน่าเกลียดอ่ะ
อ๋อ ใครทำตัวน่าเกลียดหนูไม่ได้ทำตัวอะไรน่าเกลียดเลย
เดี๋ยวคุณอัดวิดีโอคุณอัดวิดีโอไว้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวให้จบก่อนอ่ะ
ไม่ใช่ อันนี้เลย
เอาตรวจ
ตรวจไป
หนูยังไม่ให้ตรวจเดี๋ยวดูก่อน